เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เวลาทำงานกับคนต่างวัยเนี่ย มันเหมือนเรากำลังพยายามจูนคลื่นวิทยุคนละคลื่นเลย พยายามจะสื่อสารกัน แต่กลับเจอแต่สัญญาณรบกวนเต็มไปหมด วันนี้เราจะมาถอดรหัสปัญหานี้กันครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เรามีภาษากลางที่สามารถเชื่อมทุกคลื่นให้จูนตรงกันได้อยู่ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค คำถามแรกที่ต้องชวนคิดกันเลยก็คือ ไอ้เรื่องความขัดแย้งระหว่างวัยเนี่ย ที่แบบคนรุ่นใหญ่ก็บ่นว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่อดทน ส่วนเด็กรุ่นใหม่ก็รู้สึกว่าคนรุ่นเก่ายึดติดกับวิธีการเดิมๆ คำถามคือปัญหานี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคของเราจริงๆหรอ คำตอบนี่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องบ่นๆกันแบบนี้เนี่ยเขามีบันทึกไว้บนแผ่นดินเหนียวตั้งแต่สมัยซูเมเรียนนู่นเลยครับ หลายพันปีก่อนนู้น ขนาดนักปราชญ์อย่างโซคราตีสเองก็ยังเคยบ่นเรื่องนี้เลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรานี่แหละ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครถูกใครผิดแล้วล่ะครับ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย คนที่เขาประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนจริง ๆ ในทุกยุคทุกสมัยเลยนะ เขาไม่ใช่คนที่พยายามจะเอาชนะสงครามระหว่างวัย แต่เป็นคนที่สร้างสะพานครับ สร้างสะพานเพื่อเชื่อมคนทุกวัยเข้าหากันให้ได้ ดังนั้นกุญแจสำคัญมันเลยไม่ใช่การเอาชนะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะสื่อสารด้วยภาษาพิเศษที่มันทรงพลังมากๆต่างหาก เอาละครับ มาเริ่มกันที่ภาษาแรกกันเลย ซึ่งภาษาแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการทำงานร่วมกับคนอื่น นั่นก็คือภาษาแห่งความถ่อมตน หรือว่า humility ครับ ในโลกของการทำงานเนี่ยนะ ความถ่อมตนมันไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะครับ แต่มันคือความกล้า ความกล้าที่จะยอมรับว่าเฮ้ย เราไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ แล้วจุดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดเลย ถามว่าทำไม ก็เพราะว่ามันไปสร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยทางใจหรือ psychological safety ขึ้นมาไงครับ พอเรากล้าเปิดใจก่อน คนอื่นเขาก็จะกล้าเปิดใจตาม กล้าเสนอไอเดีย กล้าสอนเรา สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นบรรยากาศที่ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกัน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีผู้บริหารหญิงเก่งมากๆ คนหนึ่งประสบความสำเร็จระดับโลกในวงการเทคเลยนะ แล้ววันหนึ่งต้องย้ายมาทำงานในสายที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย อย่างธุรกิจโรงแรมหรือการเมือง เป็นเราจะทำยังไง สิ่งที่คุณแต้มศุภจีทำคือ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยประโยคที่ว่า เรื่องนี้แต้มไม่รู้ขอคำแนะนำด้วยค่ะ เห็นไหมครับ แค่การแสดงความถ่อมตนแบบนี้แหละ มันทำให้คนรอบข้างอยากจะเข้ามาช่วย อยากจะเข้ามาสอน จนสุดท้ายท่านก็พาองค์กรเดินไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วเลย มันคือความต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ระหว่างสองแนวคิดนี้ คนที่เป็น know it all หรือพวกที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับคนที่สร้างกำแพงปิดโอกาสตัวเองไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกัน คนที่เป็น learn it all เนี่ย ก็เหมือนคนที่เปิดประตูทุกบานเอาไว้ รอรับโอกาสใหม่ๆ ตลอดเวลา ไอการไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนี่แหละครับ คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนที่จะไปได้ไกลจริง ๆ โอเค มาต่อกันที่ภาษาที่ สอง กันเลยครับ พอเรามีพื้นฐานคือความถ่อมตนแล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คือ เราจะหาเครื่องมืออะไรล่ะ ที่จะทำให้คนเยอะๆ ที่มาจากต่างที่ต่างทางเนี่ย สามารถมองเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันได้ ลองนึกถึงเคสนี้ดูนะครับ สถานการณ์ในโรงพยาบาล ที่มีคุณอัดทองแตงเป็นผู้บริหาร คือในโรงพยาบาลเนี่ยมันเต็มไปด้วยคนจากสารพัดวิชาชีพเลยใช่ไหมครับ มีทั้งคุณหมอ คุณพยาบาล ฝ่ายการเงิน ฝ่ายบริหาร คือแต่ละคนก็เก่งในสายของตัวเอง มีเป้าหมายของตัวเอง วิธีคิดก็ต่างกันแบบสุดๆ ไปเลย โจทย์ใหญ่ก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้คนทั้งหมดเนี้ยทำงานเป็นทีมเดียวกันได้ นี่แหละครับ คือความซับซ้อนของจริง คือแต่ละกลุ่มเนี่ยเหมือนพูดกันคนละภาษาเลย คุณหมอก็อาจจะโฟกัสที่ เออทำยังไงให้การรักษาดีที่สุด ส่วนพี่พยาบาลก็อาจจะเน้นเรื่องการดูแลคนไข้แบบใกล้ชิด ฝ่ายบริหารก็ต้องดูเรื่องตัวเลขเรื่องต้นทุน นี่ยังไม่นับเรื่องความต่างของวัยอีกนะ โอ้โห ช่องว่างในการสื่อสารมันเลยเกิดขึ้นง่ายมาก ๆ เลยครับ วิธีแก้ของคุณอัดเนี่ยต้องบอกว่าเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ ท่านทำยังไงรู้ไหมครับ ท่านให้ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหน อายุเท่าไหร่ มาเรียนรู้เครื่องมือพื้นฐาน สอง อย่างนี้ด้วยกัน หนึ่ง คือ Design Thinking หรือกระบวนการคิดที่เน้นทำความเข้าใจปัญหาของลูกค้าเป็นหลัก และ สอง คือ Business Canvas อันนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทุกคนเห็นภาพรวมธุรกิจทั้งหมดได้ในแผ่นเดียวเลย แล้วสิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆก็คือไอ้เครื่องมือสองชิ้นนี้มันกลายเป็นภาษากลางที่ทำให้ทุกคนคุยกันรู้เรื่องเฉยเลย คือ Design Thinking เนี่ยมันบังคับให้ทุกคนต้องวางมุมมองของตัวเองลงก่อน แล้วหันไปโฟกัสที่ความเจ็บปวดของลูกค้าเป็นที่ตั้ง ส่วน Business Canvas ก็ทำให้ทุกคนเข้าใจเหตุผลทางธุรกิจเหมือนๆกัน ทีนี้การเถียงกันมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เถียงกันด้วยความเห็นของฉัน มันกลายเป็นการคุยกันด้วยข้อมูลของลูกค้า และความเป็นไปได้ทางธุรกิจ ซึ่งแน่นอนมัน work กว่ากันเยอะเลย และแล้วเราก็มาถึงภาษาที่ สาม ซึ่งภาษาที่ สาม นี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ โดยเฉพาะในระยะยาว มันคือภาษาที่ไม่ได้ออกมาจากปากครับ แต่แสดงออกผ่านการกระทำและความซื่อสัตย์ของเราล้วนๆเลย คือเราทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์ส่วนตัวกันทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งแบรนด์นี้มันไม่ได้มาจากตำแหน่งงานหรือคำโปรยสวยๆเลยนะ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากการกระทำของเราทุกๆวันซ้ำๆว่าเราเป็นคนแบบไหน เป็นคนที่พูดแล้วทำได้ไหม ส่งงานได้ดีกว่าที่คนคาดหวัง หรือว่ารับปากไปแล้วก็ทำได้แย่กว่าเดิม สิ่งนี้แหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดความน่าเชื่อถือของเราไปทั้งชีวิตเลย มีเรื่องเล่าน่ารักน่ารักจากคุณพ่อของผู้เขียนบทความต้นทางครับ ท่านให้เคล็ดลับในการใช้ชีวิตไว้แค่ สอง ข้อเองนะ ง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมาก ข้อแรกคือ ซื่อสัตย์ คือเมื่อไหร่ที่สัญญาอะไรกับใครไว้ ต้องทำให้ได้เสมอ เพื่อสร้างความไว้ใจ และข้อที่ สอง คือ ฉลาด คืออย่าไปสัญญากับใครง่าย ๆ คิดให้ดีๆก่อน คิดให้รอบคอบก่อนว่าเราทำได้จริงไหม ค่อยรับปาก และทั้งหมดนั้นก็สรุปมาเป็นหลักการที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ เป็นหลักการอมตะที่ใช้ได้ผลเสมอเลยนะ ในการสร้างชื่อเสียงและความไว้วางใจ นั่นก็คือ under promise over deliver สัญญาให้น้อย แต่ทำให้เกินร้อย คือเราสัญญาในระดับที่เราทำได้แน่ ๆ แล้วทุ่มสุดตัวเพื่อส่งมอบงานให้มันดีเกินกว่าที่เขาคาดหวังเอาไว้ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องงานนะครับ แต่มันคือการสร้างสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลย นั่นคือความน่าเชื่อถือของเราเอง พอเราเอาทั้ง สาม ภาษานี้มารวมกันนะครับ มันจะกลายเป็นเหมือนเอ่อคู่มือการปฏิบัติตัวที่เป็นสากลมากๆ ที่สามารถทลายกำแพงได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ใช่แค่กำแพงเรื่องช่องว่างระหว่างวัยอย่างเดียวนะครับ โอเค มาสรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับ หนึ่ง. ภาษาแห่งความถ่อมตนคือการเป็น learn it all สอง. ภาษาของกรอบความคิดร่วมกัน ก็คือการโฟกัสที่ลูกค้าและธุรกิจเป็นหลัก และ สาม. ภาษาแห่งความซื่อสัตย์ที่แสดงออกมาผ่านการ under promise over deliver นี่แหละครับ และนี่อาจจะเป็นข้อคิดที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลยครับ คือถึงแม้ว่าภาษาทั้ง สาม นี้จะช่วยให้คนรุ่นใหม่เก่งขึ้น เติบโตขึ้น แต่พลังของมันจะมหาศาลขึ้นไปอีกเมื่อมันถูกใช้โดยคนที่เป็นผู้นำ ลองคิดดูสิครับ ถ้าผู้นำกล้าพูดว่า เรื่องนี้ผมไม่รู้ หรือให้ความสำคัญกับข้อมูลลูกค้ามากกว่าความเห็นส่วนตัว มันคือการส่งสัญญาณที่ส่งพลังไปทั้งองค์กรเลยนะ ว่าที่นี่เราให้ค่ากับการเรียนรู้มากกว่าตำแหน่ง และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้คำถามมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า เออ คนรุ่นไหนต้องปรับตัวเข้าหาใครอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่อยู่ที่ตัวเราแต่ละคนนี่แหละ ว่าจะเลือกใช้ภาษาไหนในการสื่อสารเพื่อสร้างสะพานแห่งความเข้าใจขึ้นมา ก็อยากจะฝากให้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับว่า ในวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มฝึกพูดภาษาไหนให้เก่งขึ้น เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง และก็สร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อม ๆ กันครับ